หลังผ่าตัดห้ามกินไข่เพราะว่าจะทำให้แผลนูนแผลเป็นแล้วก็แผลหายช้า จริงเหรองั้นเดี๋ยวพบกันคลิปนี้กันดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ วันนี้แม่โบมาทำงานเนาะแล้วก็เมื่อเช้านะคะ เจอน้องเด็กนะคะ ที่คุณแม่พามาทำแผลผ่าตัดไส้ติ่งนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็พูดประโยคนึงขึ้นมาบอกว่าไม่กล้าที่ให้น้องกินไข่นะคะ เพราะว่ากลัวว่าแผลจะหายช้าเป็นแผลเป็นได้นะคะเนาะวันนี้แม่โบก็เลยอยากจะมาเล่าให้กับแม่ๆทางบ้านฟังนะคะ ในเรื่องของการกินไข่นะคะว่าจะส่งผลอะไรกับแผลของเราหรือไม่นะคะเนาะจริงๆแล้วอะค่ะไข่นะคะก็คือเป็นอาหารที่มีประโยชน์เนาะเป็นแหล่งของโปรตีนเลยนะคะโปรตีนก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซึ่งสำคัญและก็จำเป็นมากๆโดยเฉพาะคนที่หลังผ่าตัดนะคะหรือว่าหลังจากที่ร่างกายมีแผลนะคะเพื่อที่เรานะคะจะได้นำโปรตีนนะคะไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อยิ่งจะช่วยทำให้แผลค่ะหายดีหายเร็วยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะคะเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแหล่งของโปรตีนอย่างอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นไข่ใช่ไหมคะปลาหมูไก่ก็คือสามารถกินได้แล้วก็กินในปริมาณที่เยอะได้ในช่วงที่เราเป็นแผลนะคะเพื่อที่จะทำให้แผลของเราเนี่ยค่ะหายดีหายเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์กับการที่จะทำให้เป็นแผลเป็นหรือว่าแผลนูนหรือว่าคีลอยด์แต่อย่างใดนะคะเนาะเนื่องจากว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดเป็นแผลเป็นนะคะหรือว่าแผลนูนเป็นคีลอยด์นะคะมันเกิดจากการที่ร่างกายของคนเรานะคะมีการสร้างเจ้าคอลลาเจนนะคะในปริมาณที่เยอะมากจนเกินไปนะคะจนทำให้มันเกิดเป็นแผลเป็นหรือว่าแผลนูนขึ้นมานั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเกิดจากการที่พันธุกรรมนะคะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นในส่วนของแผลเป็นหรือว่าคีลอยด์ดังนั้นลูกของเราก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ถ้าหลังจากที่เป็นแผลนะคะเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะไข่เองก็มีวิตามิน A นะคะก็คือช่วยต้านในเรื่องของการอักเสบได้ด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็มีในส่วนของสังกะสีนะคะซึ่งก็จะช่วยในการสร้างคอลลาเจนนะคะก็จะทำให้แผลของเราเนี่ยค่ะหายเร็วขึ้นด้วยนะคะสรุปแล้วหลังจากที่ผ่าตัดเป็นแผลนะคะสามารถที่จะกินไข่ได้แล้วก็สามารถกินได้ในปริมาณที่เยอะมากได้ในช่วงนี้นะคะไม่ได้ทำให้เป็นแผลเป็นแผลนูนหรือว่าคีลอยด์แต่อย่างใดนะคะ